สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ ตีนยอดภูกระดึงอยู่นะครับเพิ่งจะเริ่มเดินออกมาจากช่องทางเมื่อกี้
Okay.
<laughs> เริ่มหายใจแล้ว <laughs> ก็วันนี้เป็นวันแรกทำพิธี เปิดป่านะครับ วันนี้เป็นวันที่ 2 ตุลาคม 2564 นะครับซึ่งเป็นวันที่ทางอุทยานแห่งชาติภูกระดึงได้เปิด
Okay.
ปฐมฤกษ์นะครับหลังจากที่ติดสถานการณ์โควิดมา ช่วงระยะหนึ่งนะครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่า ฟื้นฟูป่านะครับประจำทุกปีอยู่แล้วเนาะก็ เมื่อวานนี้ก็นักท่องเที่ยวก็เริ่ม มาฉลองในการท่องเที่ยวบนภูกระดึงกันนะครับวันนี้ภารกิจของผมจะเดินทางไปชมน้ำตกนะครับล้วนๆเลยนะครับตามสถานที่นะครับของแผนที่ของทางอุทยานได้จัดเตรียมไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ตรวจสอบดูว่า จุดไหนจุดไหนอยู่บริเวณไหนในพื้นที่หลังแปนะครับ วันนี้นะครับก็เราจะเริ่มต้นจากจุดบริเวณลานกลางเต็นท์นะครับผมก็จะเดินทางไปที่ น้ำตกวังกวางนะครับตามระยะทางของทางอุทยานได้ ติดป้ายไว้เป็นระยะระยะนะครับหลังจากนั้นก็จะเดินทางไปที่น้ำตก เพนพบใหม่นะครับแล้วก็ไล่ลงมาถึงน้ำตกผลพบนะครับแล้วก็มาที่น้ำตก เพนพบนะครับเป็นช่วงๆไปนะครับเป็นจุดเป็นจุดนะครับแล้วก็มาที่น้ำตกถ้ำใหญ่ แล้วก็ สุดท้ายเลยผมก็เอามาแค่น้ำตกทานสวรรค์นะครับในส่วนของน้ำตก
Okay.
ถ้ำสอเหนือนะครับก็ยังเดินทางไปอีกระยะอีกไกลนะครับไป มันจะไปถึงโซนทางของผาลมสักนะครับถ้ามีเวลาถึงจะไปแต่ถ้าไม่มีเวลาก็คงจะ หยุดสุดท้ายไว้ที่น้ำตก ทานสวรรค์แค่นั้นครับ
Okay.
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ น้ำตกวังกวางนะครับเป็นที่แรกจากจุดลานกลางเต็นท์ นี่หลังจากที่เราได้มาชมน้ำตก วังกวางเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็ต่อไปเราก็จะไปชมน้ำตก ตามป้ายที่ได้ชี้ลูกศรไปเลยนะครับก็คือน้ำตก เพนพบใหม่นะครับ
Okay.
ระยะทางก็ตามป้ายที่ได้ชี้แจงไว้เลยนะครับ1576 เมตรนะครับทางก็นู่นเลยนะครับนู่นไปตามนู้นเลยนะครับเนาะไปตอนนี้เราก็เดินทางมาจากสามแยกที่ว่าจุด ออกมาจาก น้ำตกวังกวางนะครับก็เดินตามเส้นทางที่ป้ายเขา ชี้เป็นลูกศรบอกมาเรื่อยๆก็เดินตามสันเขาตามรอยทางของช้างอุจจาระช้างอะไรประมาณนั้นเนาะก็เดินมาตามร่องนี้
Okay.
ก็มาถึง พื้นที่บริเวณของน้ำตกนะครับนี่ น้ำตก เพ็ญพบใหม่นะเป็นจุดบริเวณนี้ น้ำตกเพ็ญพบใหม่ โอเคหลังจากที่เรา ออกจากน้ำตก เพ็ญพบใหม่เนาะเราก็เดินมาตาม ลัดเลาะเส้นทาง ตามริมลำธารนี่แหละนะครับไปที่ผลพบทีนี้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับเนาะเส้นทางการเดินในพื้นที่ ในช่วงฤดูฝนอย่างนี้ก็ การเตรียมอุปกรณ์ก็คือรองเท้าเนาะ แล้วก็ การเดินบนพื้นหินที่มีตะไคร่น้ำนี่ก็ระมัดระวังด้วยเพราะว่ามันอาจจะทำให้ ลื่นล้ม นะครับ น้ำตกโผนพบนะครับก็มาจาก เพนพบใหม่นู้นเราก็เดินลัดเลาะมาตามเส้นทางของลำธารของน้ำตกมาเรื่อยๆนะก็จะมาถึงจุดของน้ำตก โผนพบนี่เองนะครับนู่นดูสิ สูงอลังการมากเลยช่วงนี้ ดูเหมือนฝนจะมา <laughs> ไม่รู้จะได้ครบทุกน้ำตกไหม
Okay.
นะครับอันนี้ก็ดู ในผืนป่านะครับความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เสียงน้ำตกนะครับ แล้วก็มีอุจจาระของ เจ้าถิ่นก็คือช้างนะครับเป็นช่วงเป็นช่วงไปไม่รู้ถึงไหนละ ดูเหมือนจะหลงนะ <laughs> แต่ไม่หลงเพราะมีรอย คนเดินอยู่
Okay.
มาดูการน้ำตกโอ้โห เอาสักครู่เมื่อกี้นี้นะครับที่เราไปชมน้ำตกมาก็คือน้ำตกถ้ำใหญ่เนาะก็เราเดินมาตั้งแต่น้ำตก วังกวางนะครับตามลัดเลาะตาม ไหล่เขาตามเกาะแก่งลำธารมาเรื่อยๆนะครับก็มาจาก น้ำตกวังกวางมาเพ็ญพบใหม่มาผลพบแล้วก็มาเพ็ญพบต่อมาอันสุดท้ายเมื่อกี้เนี่ยสักครู่ในอลังการนั่นก็คือน้ำตกถ้ำใหญ่ๆๆๆๆนะต่อไปเราก็จะไปชมน้ำตก ธารสวรรค์นะครับ นี่เลยไป300 กว่าเมตร
Okay.
นี่ครับเส้นทางที่เราจะไปนะครับหลายๆท่านคงรู้จักกันแล้วล่ะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปชมกันเดี๋ยวฝนมันจะมาซะก่อน
Okay.
น้ำตกธารสวรรค์หวัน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 โอ้โห ครับผมสำหรับทริปของผมนะครับในการ เดินขึ้นมาที่ภูกระดึงครั้งนี้ก็ เจตนารมณ์ก็คือจะมาชมน้ำตกในพื้นที่ น้ำตกที่ในพื้นที่ก็ สวยๆหลายๆจุดเลยนะครับ ของผมก็คงตามแผนนั้นนะครับ แต่ว่าน้ำตกสอเหนือก็คงไม่ได้ไป นะครับ ก็เอาแค่นี้นะครับ พอเป็น ยาหอมหอมปากหอมคอสำหรับตัวผมเองนะครับ
Okay.
ก็ทริปนี้ก็ขอ อนุญาตลง จาก วังกวางเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
มันยอดมาก